ใจหายวาบหนีคดีนาน 6 ปีสุดท้ายก็ต้องเผชิญหน้า นิสิต สินธุไพร อดีตแกนนำเสื้อแดงผู้มีบทบาทสำคัญในการประท้วงล้มการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อปี 2552 ตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจกองปราบปรามแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การมอบตัวเพราะมันโยงใหญ่ไปถึงการเมืองระดับชาติและอาจจุดประกายความขัดแย้งในสังคมอีกครั้ง เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เอง นายนิสิต สินธุไพรอดีตสสจังหวัดร้อยเอ็ดและอดีตแกนนำคนสำคัญของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกก3บกป.ณ กองบังคับการปราบปราม บกป.อย่างเงียบๆการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาถูกออกหมายจับของศาลจังหวัดพัทยาที่ 618 2562 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง ทำให้เสียทรัพย์และบุกรุก โดยมีเป้าหมายหลักคือการขอด นาสู้คดีที่เกิดขึ้น แต่ทำไมนายนิสิตถึงต้องหนีคดีนานขนาดนี้ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจมอบตัวในที่สุด ย้อนกลับไปในปี 2552 ขณะที่นายนิสิตดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงเขาได้นำมวลชนจำนวนมากไปก่อความวุ่นวายบริเวณด้านหน้าโรงแรมรอยัลคลิฟเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเหตุการณ์ครั้งนั้นมีเป้าหมายเพื่อล้มการประชุมสุดยอดอาเซียน ซึ่งเป็นการกดดันทางการเมืองที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความเสียหายต่อประเทศไทยอย่างมากลองจินตนาการถึงผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและการลงทุนที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองมันร้ายแรงกว่าที่เราคิด หลังเหตุการณ์ดังกล่าวนายนิสิตถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแต่แล้ว และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่ทราบในระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาลนายนิสิตกลับไม่ไปฟังคำพิพากษา ศาลจังหวัดพัทยาจึงตัดสินจำคุกเขาเป็นเวลา 4 ปีในปี 2562 และออกหมายจับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีจนกระทั่งวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายนิสิตจึงได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวดังกล่าว ในการสอบสวนเบื้องต้นนายนิสิตได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด และไม่ขอให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆในชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวน จึงได้นำตัวส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือนายนิสิต สินธุไพรเป็นบิดาของนางสาวจิราพร สินธุไพรอดีต รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐา แพทองธาร และเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยความสัมพันธ์นี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความเชื่อมโยงทางการเมืองที่อาจมีผลต่อคดีความ ประเด็นที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง การที่อดีตแกนนำเสื้อแดงที่เคยมีบทบาท ในการประท้วงทางการเมืองอย่างเข้มข้นมีบุตรสาวเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันทำให้หลายคนอาจมองว่ามีความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือไม่ และการมอบตัวครั้งนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันอย่างไร เรื่องราวของนายนิสิต สินธุไพรไม่ได้เป็นเพียงแค่คดีความส่วนตัวแต่ยังสะท้อนถึงความขัดแย้งทางการเมืองที่ฝังรากลึกในสังคมไทย การตัดสินใจมอบตัวของเขาจะนำไปสู่บทสรุปของคดีความอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อการเมืองไทยในอนาคตหรือไม่ นี่คือคำถามที่รอคำตอบจากทุกท่าน คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย